แก่ตัวไปไม่มีลูกทำยังไงดีครับเหงาแน่นอน แต่ผมว่ามันกำลังจะมีอีกหนึ่งเทรนด์ครับที่แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ ลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยสนใจมาดูที่เขาก็บอกว่าเขาสนใจห้าแปลงผมเลยถามว่าเฮ้ยพี่ซื้อไว้ทำไมเยอะแยะครับเนี่ยเขาบอกว่าจะเอาไว้อยู่ยามเกษียณกับเพื่อนนะเขาเอากลุ่มเพื่อนเนี่ยไม่มีลูกกันเลยครับเขาเลยกะว่าเออใช้ชีวิตบั้นปลายเนี่ยก็มาอยู่ด้วยกันกับเพื่อนตรงนี้แหละผมว่าน่าจะเป็นอีกเทรนด์หนึ่งในอนาคตครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนไม่ค่อยจะมีลูกกัน ก็จะเป็นกลุ่มคนสังคมสูงอายุเนาะไม่มีลูกมีหลานก็มาอยู่รวมกันเอ้ยผมว่าก็เป็นภาพที่น่ารักนะครับมาอยู่ในบ้านของเราที่มีความสุขนะครับปลูกบ้านสร้างอยู่กับเพื่อนๆของเราที่เรารักบั้นปลายก็ไม่เหงานะครับอยู่กับเพื่อนๆประมาณนี้นะก็อย่างที่ดินที่เห็นครับที่เราทำการถมดินอยู่เนี่ยก็ชื่อว่าโครงการแกรนด์พาโนรามานะครับอยู่ที่เขาชะงุ้มราชบุรีนะห่างจากตัวเมืองราชบุรีเนี่ยยี่สิบนาทีก็กรุงเทพอะหนึ่งชั่วโมงครึ่งใกล้ปั๊มชื่อดังและร้านสะดวกซื้อชื่อดังเนี่ยเจ็ดนาทีเท่านั้นเองแล้วก็ใกล้โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับก็ทำเลดีมากๆครับใกล้คาเฟ่ ที เอ็น จี ห้า ทีด้วยนะตารางวาละ สามพัน กว่าบาทครับเริ่มต้นหนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางวานะครับวันนี้เรากำลังการถมบดอัดที่ดินนะครับหากสนใจเนี่ยทักแชทคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าช้าเนี่ยจะไม่ได้แปลงที่ติดกันเนี่ยไม่ได้อยู่ติดกับเพื่อนนะครับจะเสียใจนะ